เนื้อแน่นเด้งลิ้นฟินทุกคำ วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิมขอพาทุกคนมาลองของเด็ดที่กาญจนบุรี กับลูกชิ้นเนื้อเน้นๆล้วนๆไม่มีแป้งผสม สูตรเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบ ปี ใครได้ชิมเนี่ยเป็นต้องตาลุกวาวตามไปพิสูจน์พร้อมกันเลย เริ่มต้นที่เมนูแรกที่ต้องลองอย่างเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อสด ตัวเส้นของเขาลวกมาได้พอดี ทั้งเหนียวนุ่ม ลื่นลิ้นเคี้ยวเพลินสุดๆ แต่ไฮไลท์ต้องยกให้ลูกชิ้นเนื้อทำเอง ที่เนื้อเนี่ยมีความหยาบนิดๆ เคี้ยวแล้วรู้สึกเนื้อแน่นมากๆ ไม่มีแป้งผสม ต่อด้วยเมนูบะหมี่แห้งลูกชิ้นเนื้อ เส้นบะหมี่ก็ยังคงความเหนียวนุ่ม แถมหอมกลิ่นกระเทียมเจียว คลุกมากับถั่วคั่วกรอบๆหอมๆ มาพร้อมกับลูกชิ้นเนื้อแบบแน่นๆ แค่กลิ่นเนี่ยก็ทำเอาท้องร้อง
แนะนำสถานที่ถ้ามาจากกรุงเทพให้มาตามถนนแสงชูโตสายเก่า ผ่านอำเภอท่ามะกามา ซอยถนนแสงชูโต สิบสาม ค่ะ มาที่ตำบลท่าเรือ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับแบงก์กรุงศรีอยุธยาค่ะศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยค่ะ